อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 8.8 นะคะ คณิตศาสตร์ป.6 เล่ม 2 บทที่ 8 วงกลมค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 82 แบบฝึกหัดนี้นะคะ ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับ การประยุกต์พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม แล้วก็พื้นที่ของ รูปวงกลมนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ที่ดินของลุงพูนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เส้นทแยงมุมยาว 24 เมตร มีบ่อน้ำ1บ่อที่มีปากบ่อเป็นวงกลม ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 2 เมตร พื้นที่ส่วนที่เหลือใช้ปลูกผักสวนครัว ลุงพูนมีพื้นที่สำหรับปลูกผักสวนครัวกี่ตารางเมตร ทีนี้เดี๋ยวเรามาวาดรูปลักษณะของที่ดินของลุงพูนกันนะคะ ตรงไหนว่างเราก็วาด ไปเลยค่ะ คร่าวๆนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าที่ดินลุงพูนเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ ซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสลักษณะของมันก็คือความยาวของด้านทุกด้านเนี่ยจะยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็มีเส้นทแยงมุมเนี่ยยาว 24 เมตร ก็คือ วัดเส้นทแยงมุมเนี่ย ทั้งสองเส้นนะคะ ก็คือจะยาว 24 เมตรนะคะ แล้วก็ มีบ่อน้ำซึ่งปากบ่อเนี่ยเป็นวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 2 เมตรนี่สมมุตินี้ว่าวงกลมนี้นะคะเป็นบ่อน้ำค่ะ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยยาว 2 เมตรนะคะ โจทย์ถามว่าพื้นที่ที่เหลือเนี่ยที่ใช้ปลูกผักสวนครัวเนี่ยเป็นพื้นที่เท่าใด ก็คือ เป็นพื้นที่นี้ค่ะที่โจทย์ให้หาที่แรงเงาไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือเวลาเราหาเนี่ย เราก็จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน แล้วก็หาพื้นที่ของรูปวงกลมนะคะ จากนั้นนำพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็พื้นที่ของรูปวงกลมเนี่ยมาลบกัน เราก็จะได้พื้นที่ในส่วนที่เอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ ในขั้นแรกเลยเราจะมาหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนค่ะ ก็เขียนสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่เนื่องจาก พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นที่ดินของลุงพูนนะคะ ไม่ได้ให้ความ ยาวของแต่ละด้านมาให้แต่เส้นทแยงมุมมา เพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่ที่เราจะใช้ในข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นเศษ1/2คูณ ผลคูณ ความยาว เส้น ทแยงมุม หรือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะคะ ทีนี้พอเรา ใส่สูตรไปแล้วเนาะเราก็จะมาแทนค่าตามสูตรเลยค่ะก็เขียนเลย ทีนี้เราก็ มาเขียนแทนค่ากันเลยนะคะ พื้นที่ดิน รูป สี่เหลี่ยม จัตุรัส เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณ ผลคูณของเส้นทแยงมุมในที่ก็คือ24นะคะก็คูณ24ไป2ตัวค่ะ ทีนี้อันไหนตัดทอนได้เราก็ตัดทอนนะคะแล้วก็ตัด2กับ24 2 1 2 2 12เป็น24เหลือ12คูณ24ได้288หน่วยเป็นตารางเมตรค่ะ พอเราได้พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นที่ดินของลุงพูนทั้งหมดแล้วนะคะเราก็มาหา พื้นที่ของ บ่อนะคะที่เป็นรูปวงกลมค่ะก็เขียนสูตรเลยว่า พื้นที่ รูปวงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง ต่อมาก็เขียน แทนค่าเนาะเขียนว่าพื้นที่ ส่วนบ่อน้ำ เท่ากับ พายข้อนี้ให้เป็น 3.14 r ข้อนี้ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา2เมตรนะคะรัศมีก็คือต้องเป็น1เมตรเนาะ คูณแล้วก็ยังคงได้ 3.14 ตารางเมตรเช่นเดิมค่ะ ทีนี้พอเราได้ทั้งพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เป็นที่ดินนะคะแล้วก็พื้นที่บ่อแล้วนะคะ เราก็นำมาลบกัน เขียนสรุปได้ว่าดังนั้น ส่วนที่ ปลูกผัก สวนครัว มีพื้นที่ ก็นำ288ลบออกด้วย 3.14 ได้ 284.86 ตารางเมตร เราก็มาตอบเลขไทยด้วยนะคะ 284.86 ตารางเมตรค่ะ เสร็จแล้วข้อที่ 1 ค่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ฟางนำกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร มาตัดเป็นวงกลมที่มีรัศมียาว 7 เซนติเมตร จะได้กระดาษวงกลมมากที่สุดกี่แผ่น และเหลือเศษกระดาษเท่าใด ทีนี้สิ่งที่เราต้องการหานะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่า ตัดกระดาษเป็นวงกลมเนี่ยได้กี่แถว แต่ละแถวเนี่ย เป็น วงกลมกี่วงนะคะ แล้วก็หาออกมาเป็นพื้นที่นะคะ พอได้พื้นที่ วงกลม1วงแล้วนะคะ เราก็นำไปคูณกับ จำนวนวงกลมที่สามารถตัด กระดาษออกมาได้นะคะ เพราะเราก็จะได้พื้นที่ของวงกลมทั้งหมดที่ตัดออกมาได้ ในกระดาษนี้นะคะ จากนั้น ก็หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็วิธีการทำมันก็คล้ายๆกับข้อที่1นั่นแหละค่ะ ก็คือหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็หาพื้นที่ของวงกลมที่ตัดได้ทั้งหมดกี่วงเนาะ แล้วก็นำมาลบกันค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูกันก่อนเลยค่ะ ว่า เราจะสามารถตัดกระดาษเป็นรูปวงกลมเนี่ยได้ทั้งหมดกี่วงนะคะ ก็เขียนกันเลยว่า ตัด กระดาษ วงกลม ตาม ความกว้าง ความกว้างเนี่ยกว้างเท่าไหร่คะ กว้าง 30 ใช่ไหมคะ 30 หารด้วยรัศมีของวงกลมคือ 14 มันก็จะได้ 2 ก็คือจะตัด วงกลมได้เนี่ยขึ้นไปตามความกว้างเนี่ยได้ทั้งหมด 2 แถวนะคะ ซึ่งก็จะเหลือเศษด้วยเนาะ 2 เศษ 2 แต่เราจะนำมาแค่จำนวนเต็ม 2 วงเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ 2 แถว เราก็วงเล็บไว้ข้างหลังว่า 2 แถวนะคะ ต่อมาตัดกระดาษตาม ความยาว ตัดกระดาษวงกลม ตาม ความยาว ยาว 50 ใช่ไหมคะ เราก็ 50 ตั้งหารด้วย 14 มันก็จะได้ 3 เศษ 8 ค่ะ ซึ่ง 3 เศษ 8 เนี่ยถ้า เป็น เราก็จะได้แถวหนึ่งเนี่ยแถวละ3วงเนาะ ก็เขียนเลยว่า แถวละ3วง ทีนี้ ก็2แถวแถวละ3วงนึกออกไหมคะ แสดงว่า ตัดกระดาษ รูป วงกลม ได้2แถวแถวละ3วง2คูณ3ได้6วงเนาะก็คือ6แผ่น ก็แผ่นกระดาษรูปวงกลม6แผ่นนั่นเอง เรามาคิดพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อน พื้นที่ สี่เหลี่ยม ผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาวใช่ไหมคะ กว้างคูณยาวก็คือ30คูณ50ได้ 1,500 1,500 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ต่อมาหาพื้นที่วงกลม1วงค่ะ พื้นที่วงกลม1วง อันนี้เขียนย่อๆเนาะ พื้นที่วงกลม1วงเท่ากับ พาย r ยกกำลัง2ใช่ไหมพายให้เป็น22ส่วน7เพราะโจทย์กำหนดให้ รัศมีในที่นี้ก็คือให้มาก็คือ7ใช่ไหมคะ7ยกกำลัง2ก็คือคูณ7 2ตัว อันไหนตัดทอนได้แล้วก็ตัดทอนเนาะ ก็7ตัด7ได้1ครั้ง7ตัด7ก็ได้1ครั้งเหมือนกันตัวเศษเหลือ22คูณ7นะคะ ได้154ตารางเซนติเมตร ทีนี้เรามาหาพื้นที่วงกลม6วง อันนี้เขียนย่อๆนะคะก็6คูณ154คูณแล้วได้924ตารางเซนติเมตร ทีนี้ เราก็มาหากันว่าเหลือกระดาษ ได้เศษเท่าไหร่ ก็มา ลบกัน เขียนดังนั้นได้เลยดังนั้น ฟางตัด กระดาษ วงกลม ได้6แผ่น และเหลือ กระดาษ อยากรู้เหลือเท่าไหร่ก็เอาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ลบกับพื้นที่วงกลม6วงที่เราหามาเนาะ ก็คือ 1,500 ลบออกด้วย 924 ลบและได้คำตอบคือ 576 ตารางเซนติเมตร เราก็อย่าลืมตอบเลขไทยด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอถัดไปในคลิปถัดไปค่ะ